สวัสดีค่ะ ยิ้ม ไอ้ว่าสวัสดีค่ะ ไอรินสวัสดีค่ะ ไอ้ว่าอยู่ไหน สวัสดีค่ะ เอ้ยสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ น้องไอวาผู้พี่ค่ะ ส่วนนี้แฝดผู้น้อง มาทางนี้มาทางนี้มา น้องก็จะดึงเสื้ออย่างเดียว ถ่ายไอวาก่อนถ่ายไอวาก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปดูนะว่าพี่กับน้องจะเป็นยังไง คู่นี้ สวัสดีค่ะ ลินค่ะ จ้าเอ๋ มาไอวามั้งไอวา จ้าเอ๋
คือให้เตรียมตัว เชื่อก็ติดตาม เชื่อก็ลงมือทำแล้วก็ออกจากพื้นที่ หรืออย่าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันน้ำท่วมแน่นอนแล้วก็หนักมาก
โอ้ จุบลินเลยจุบลินเลยจุบเลยจุบเลย รักทั้งคู่ค่ะรักทั้งสองคนค่ะ เอาเรียก ถ่ายว่าหน่อยตา ถ่ายว่าหน่อยตาถ่ายแล้วนะคะสวัสดีค่ะพ่อแม่ พอใจยังคะ ดีใจแล้วนะคะ
จ้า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 
เอามาถ่ายไอรินด้วยถ่ายไอรินด้วย ดูความน่ารักของฝาแฝดธรรมชาติครับ ไปครับท่านผู้ชม
ตั้งแต่เด็ก นะ
อะไรนะคะ
งอแงตุ๊กแกกินตับ ตับ ตับ เฮ้ย อันนี้อ่ะของหนู ไอ้งอแง เดี๋ยวค่อยอุ้มแล้ว บอกแม่เรามาปัดข้าวให้หนูกินหน่อย เออกะ อุ้ยตัวเหนียวแล้วเนี่ยตัวเหนียวแล้วเนี่ยแล้วก็จะบายแอร์ไม่ได้เปิดเนี่ย แอร์ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดร้อน จ๊ะเอ แล้วของหนูไปไหนคะของหนูไปไหนลูก ขวดหนูไปไหนคะ หาอะไรอ่ะ หาอะไรอ่ะ หาอะไร จ้าเอ๋ หาอะไร จ้าเอ๋ หาอะไร จ้าเอ๋ ว้า ว้า เฮ้ย หาอะไร แม่ไลน์มา หนึ่ง เมื่อยแล้ว มันหัวเราะตั้งนานแล้วมันเหนื่อยแล้ว อันนี้ใครจะโพดโพบักโมบักแตง โพดโพบักโมบักแตง ไอ้บาโพดโพบักโมบักแตง
เอาของไอรินไปไหนนะขวดหนึ่งอ่ะ โอ้โหดูดิไอริน <laughs> ไอรินพาไอวาไปเลยเหรอ เหรอคะ อ๋อเจ้าขวดน้ำกับไอวาเหรอ นี่เอาเนี่ยตายอ่ะ ออกมาออกมากันออกมาออกมา มาวันนี้มาลูกมา นี่มากับตานี่มา
เด็กชักอยู่บนรถสองแถวทุกคนพร้อมใจค่ะไปส่ง โรงเรียนไหนเนี่ย
โอ้ จ้าเอ ค่ะนั่งเบาๆสิคะลูก เล่นด้วยกันนะคะพี่น้องกันเล่นด้วยกันนะคะ วันนี้โอ้ไม่ทันไป <laughs> โอ้ไอรินดันไอวาถอยหลังเลย
เอ้า นี่มันไอรินหรือไอบาเนี่ยหลงแล้วเนี่ย
หืม
บูดโพบัก โอ้ยาย I love you คันคอ
ดูที่ไอรินนี่แข็งมากเลยเนี่ย ถอยทีเดียวนี่พาไอวาไปโอ้ โอ้ไอวาไปไหนไอวาไปไหน จ้าเอ๋สวัสดีค่ะพ่อแม่ก่อน ยิ้มสวยๆก่อนยิ้มสวยๆก่อน ยิ้มสวยๆก่อนค่ะน้องไอรีนยิ้มสวยๆก่อนค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยไอจนเงี้ยวเฮีย
ยิ้มสวยๆก่อนค่ะ1 2 3แจ๊ะ1 2 3 ไอวาไอริน 1 2 3แจ๊ะ1
โหดโพบักม่วงบักแตง
2 3แจ๊ะ1 2 3ใครบอกว่าเป็นลูกครึ่ง มีคนถามลูกครึ่งเหรอคะ <laughs>
ลาวคักคัก ลาวสกลกับลาวไสยภูมิ
ลูกลาวลูกอีสานนี่แหละครับผม สกลนคร กับชัยภูมิขาไอวานะเอ้าไอวามาแล้วไอรินก็มาแล้ว ไอวาตามมาติดๆไอวากับไอรินตามมาติดๆให้ผมยาวก่อนนะคะ
ชื่อไอวากับอัญญานี่
นะให้ผมหนูยาวก่อนแล้วยาย เดี๋ยวยายทำผมสวยๆให้นะคะ นะคะ ค่ะ
เนี่ยพี่กันตา
ค่ะ
โอ้ยแม่เอิญเมื่อไหร่จะมาไม่งั้นยายจะป้อน
1 2 3ใครจะมาหาตาพรก่อนคนนั้นได้อุ้มก่อนเร็ว ไอวาไอริน ไอรินโดนไอวาขวางไว้ฮะ ไอรินมาไม่ได้นะ ตาอยู่นี่ตาอยู่นี่ <coughs> ตาพรอยู่นี่ใครมาถึงก่อนได้คนอุ้มคนนั้นก่อน ใครมาถึงก่อนอุ้มคนนั้นก่อน เอานะไอรินกำลังหมุนฮะเลี้ยวซ้ายแล้วไอรินเลี้ยวซ้าย เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว ไอใครมาถึงตาพรก่อนคนนั้นได้อุ้มเอาไอรินมาถึงก่อน ไอรินมาถึงก่อนโอ้ เก่งเก่งมากลูกเก่ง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  มา